ครับนักเรียนวันนี้ก็ เจอกับพระอาจารย์ ครั้งหนึ่งนะครับ ในการเรียนวิชาพระพุทธศาสนา ซึ่งครั้งที่แล้วพระอาจารย์ก็ได้พูดถึงในเรื่องเกี่ยวกับพิธีกรรมและความสำคัญ ทางพระพุทธศาสนานะครับ ก็ได้พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับพิธีการอุปสมบท ของพระนะครับ นักเรียนตอนนี้ก็อายุยังไม่มากนะครับหน่อยก็อีกไม่กี่ปีก็มีโอกาสก็คงจะได้อุปสมบทนะครับ แต่ว่าถ้ายังไม่ได้อุปสมบทก็บรรพชาไปก่อนเป็นสามเณรให้พ่อแม่ ได้ชื่นใจนะครับได้เห็นผ้าเหลืองของลูกนะครับบวชเณร สถานการณ์คลี่คลายแล้วอะไรดีขึ้นมาบ้างแล้ววัดต่างๆก็มีกิจกรรมในการบวชมีโอกาสก็ช่วงปิดเทอมนะครับก็บวชบรรพชาเป็นสามเณรก่อน นะครับมีโอกาสก็อีกหลายปี กว่าที่จะ อุปสมบทได้นะครับบางทีก็ ยี่สิบปีแล้วก็ยังไม่ได้บวชเพราะว่าหนึ่งติดเรียนหนังสือ สองก็คือ อ่าบางทีไปกินทหารติดทหาร นะครับสามไม่มีเวลานะครับ แล้วแต่หลายอย่างนะครับ แต่บางคนนั้นก็ ปลีกเวลาย่อยส่วนหนึ่งมาที่จะ บวช อุปสมบทให้กับพ่อแม่ได้นะครับอันนั้นก็แล้วแต่แต่ละคน วันนี้พระอาจารย์ก็จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับพิธี พิธีกรรมทางศาสนาอีกอันหนึ่งนะครับในช่วงนี้ กำลังอยู่ช่วงท้ายๆแล้วก็ช่วงที่กำหนดในช่วงพิธีกรรมนี้นะครับ ก็คือพิธีทอดกฐิน นักเรียนก็ดีผู้ปกครองก็ดีนะครับหลายท่านก็คงจะไป ไปร่วมพิธีในการทอดกฐิน ตามวัดต่างๆนะครับ บางทีก็อาจจะไม่ได้ไปร่วมอาจจะฝาก สิ่งของจตุปัจจัยอะไรต่างๆนะครับ ไปถวายพระไปบำรุงพระพุทธศาสนานะครับ ก็คงจะเยอะอยู่นะครับในช่วงนี้เพราะว่า ช่วงที่ผ่านมาเพราะว่าอะไรเพราะว่ากฐินนั้นเป็นช่วงของกาลทาน นะครับเดี๋ยวพระอาจารย์จะพูดถึงต่อไปว่ากาลทานนั้นคืออะไรนะครับ กาลทานกับอากาลทานคนละอย่างนะครับ กาลทานเนี่ยเป็นช่วงของเวลาที่จะต้องกำหนด นะครับคือนอกนอกเหนือเวลานั้นไม่ได้นะครับ นั้นวิธีการทอดกฐินนั้น คำว่าทอดนักเรียนก็จะได้ยินคำว่าทอดอยู่หลายอย่างนะครับ คำว่าทอดเกี่ยวศาสนานะจะไปทอดอย่างอื่นนะทอดปลาทอดไข่ทอดอะไรก็อันนั้นคนละเรื่องนะ แต่ทอดในที่นี้เนี่ยก็คือการ ทอดเกี่ยวกับพิธีทางสงฆ์ เขาเรียกว่าทอดกฐิน นะครับเราได้ยินว่าทอดกฐินหนึ่งทอดผ้าป่าหนึ่ง ทอดกฐินเป็นกาลทานทอดผ้าป่าเป็นอากาลทานนะครับ เราพูดถึงต่อไปนะครับกาลทานกับอากาลทานเป็นยังไงนะครับ วิธีการถวายผ้ากฐินนั้นก็ต้องถวายได้เฉพาะแก่พระภิกษุเท่านั้นนะครับถวายคนอื่นไม่ได้ ถามว่าถวายแล้วเพื่ออะไรถวายแก่พระภิกษุผู้ที่จำพรรษา ตลอดครบถ้วนไตรมาสคือสามเดือนนะครับ สามเดือนเข้าพรรษาก็คือวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปด ถึงวัน ขึ้นสิบห้าค่ำกลางเดือนสิบ สิบเอ็ดนะครับก็รวมแล้วสามเดือน นะครับ ตลอดสามเดือนนั้นพระภิกษุต้องอยู่จำพรรษาครบถ้วนจริงๆนะครับไม่ได้ขาดพรรษา นะครับถ้าหากพระภิกษุนั้นขาดพรรษาโดยสาเหตุอันใดอันหนึ่งแล้ว พระภิกษุนั้นไม่สามารถที่จะรับผ้ากฐินนั้นได้นะครับอันนั้นต้องเป็นไปตาม พระบรมพุทธานุญาตหรือเป็นเกี่ยวกับพุทธบัญญัติของพระพุทธเจ้านะครับ ชาวพุทธที่มีความศรัทธา นะครับต้องการจะถวายพระกฐินแก่พระนะครับ ที่สำคัญคือต้องจองกฐินนะครับ คำว่าจองกฐินนั้นคือแจ้งความประสงค์ณวัดใดวัดหนึ่งนะครับ วัดใดวัดหนึ่ง นะครับ จากนั้นจึงเตรียมเครื่องกฐินและก็ไปทอดตามวัดต่างๆที่แจ้งไว้นะครับ ทำไมใช้คำว่าจองนะครับจองคือหมายความว่ากฐินนั้น พระที่จำพรรษาในวัดนั้นไม่สามารถที่จะมาแจ้งความประสงค์หรือขอให้โยมเนี่ยมาทอดกฐินได้นะครับ เพราะนั้นถ้าท่านมาขอโยมไปทอดกฐินเนี่ย อันนี้ผิด ผิดตามพระธรรมวินัยแล้วนะครับกฐินนั้นไม่เป็นกฐินเลยนะ คือขอไม่ได้ครับกฐินเนี่ยไม่เหมือนผ้าป่า ถ้าเป็นผ้าป่านี่ขอได้ขอเชิญร่วมทอดผ้าป่าขอคนโน้นคนนี้ได้มาร่วมทอดกันแต่ว่าถ้าพระในวัดนั้นเนี่ยไปขอโยมเนี่ยอันนี้ไม่ใช่แล้วนะครับผิดแล้วนะครับผิดตามพระธรรมวินัยเลยไปพูดเทียบเคียงก็ไม่ได้โยมปีนี้ไม่รู้ใครจะมาทอดกฐินที่วัดอาตมาหรือเปล่า ปีนี้ยังไม่มีใครจองเลยเนี่ยโยมนะดูหน่อยนะว่าจะเป็นยังไงปีนี้ถ้าไม่มีใครมาทอด เดี๋ยวพระคงไม่ได้รับอานิสงส์กฐินในปีนี้อะไรเงี้ยเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยที่อาตมาพูดอย่างเงี้ยอันนี้อย่างนี้ก็เรียกว่าพูดเทียบเคียงอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับผิดเลยนะครับไม่ได้เลยนะครับเรื่องกฐินนี่เป็นเรื่องของโยมที่แจ้งความประสงค์ไว้นะครับ นี้การก็กฐินนั้นคือจองกฐินก่อนจองตอนไหนจอง จองล่วงหน้าก่อนนะครับ จองกฐินคือจองล่วงหน้าก่อนว่าเราจะทอดที่วัดนี้ นะครับโยมเจ้าภาพชื่ออะไรจะเป็นต้นกฐินให้อ่าบางทีก็เป็นกฐินมีเจ้าภาพบางทีก็เป็นกฐินสามัคคีก็แล้วแต่นะครับคือตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำ เดือนสิบเอ็ดคือหลังออกพรรษาไปจนถึงกลางเดือนสิบสองคือวันขึ้นสิบห้าค่ำกลางเดือนสิบสองนะครับ ก็จำง่ายๆเลยนะครับกฐินเนี่ยจะทอดที่เป็นกาลทานคือ ต้องทอดหลังจากการออกพรรษาแล้ว รุ่งขึ้นนะครับ ถัดไปเป็นเวลาหนึ่งเดือน หลังจากออกพรรษาแล้ว ก็จำง่ายๆอีกหนึ่งเดือนคือถึงตอนไหนรู้ไหมครับถึงวันลอยกระทงนะครับ อย่างที่ผ่านมานี่ก็เดี๋ยวจะต้องถึงวันลอยกระทงคือวันที่สิบเก้าที่นี้นะครับสิบเก้าเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็ถือว่าเป็นวันสุดท้ายของการที่จะทอดกฐินได้ หลังจากหลังวันที่สิบเก้าไปแล้วนะครับวัดจะไม่สามารถที่จะกำหนดการทอดกฐินได้อีกเลยนะครับเป็นได้แค่เพียงการทอดผ้าป่าเป็นอาการทานเท่านั้นเองนะครับเพราะนั้น อาการทอดกฐินนี่มี มีอานิสงส์มากนะครับมีอานิสงส์มากสำหรับผู้ที่จะทำการทอดกฐินต่อไปนะครับ ประการหนึ่งก็คือเรื่องการจองกฐินนะครับการทอดกฐินอปโลกกฐินแล้วก็การกรานกฐินพระอาจารย์จะพูดถึงนักสี่อย่างนะนักเรียนนะนักเรียนอย่างงนะเดี๋ยวพระอาจารย์จะบอกหนึ่งจองกฐินสองทอดกฐิน สามอปโลกกฐินสี่ ก็คือการกรานกฐิน ถามว่าทั้งจองทั้งทอดทั้งอปโลกทั้งกรานเนี่ยเป็นเรื่องของใครใครจะต้องทำทำตอนไหนทำอย่างไรก็จะมีพิธีการขั้นตอน นะครับ พิธีการทอดกฐินหรือการกรานกฐินนั้นถึงว่า เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับที่เราต้องทำให้ถูกต้อง ตาม ตามพระบรมพุทธานุญาตนะครับจะทำนอกเหนือไม่ได้นะครับถ้านอกเหนือไปนี่ อ่า ก็จะเป็นเรื่องที่เกิดความเสียหายมาก อ่าขอพูดนิดหนึ่งนะครับว่ากฐินนี่มันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ กฐินนี้เกิดขึ้นได้เพราะว่าอ่า ครั้งพุทธกาลนะครับประวัติสั้นๆนะครับคือตอนครั้งหนึ่งตอนที่ พระภิกษุเมืองเมืองหนึ่งชื่อเมืองปาถาเนี่ยต้องการที่จะไปเมือง สาวัตถีถามว่าทำไมไปกันหมู่หมู่ใหญ่เลยนะไปหาพระพุทธเจ้าไปกราบพระพุทธเจ้านะครับ แต่ในระหว่างของการเดินทางช่วงนั้นเนี่ยพระเดินช่วงเดินทางในประมาณเดือนเจ็ดเดือนแปด ซึ่งเป็นช่วงที่กำลังเข้าสู่หน้าฝนเขาเรียกฤดูฝน นะครับและระยะทางนี่ไกลนะครับระยะทางนี่ไกลมาก นะครับหลาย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 โยชน์เขาเรียกเป็นโยชน์สมัยก่อนนะหนึ่งโยชน์เท่ากับสิบหกประมาณสิบหกกิโลนะ ก็ อ่าแล้วก็ท่านก็ไปจำมันเดินทางไปหาพระพุทธเจ้ามันต้องรอนแรมมันต้องผ่านเส้นทาง ที่ทำทำไร่ทำนาของชาวบ้านก็ปรากฏว่าพระเราก็ไปเหยียบต้นข้าวของชาวบ้านเกิดความเสียหาย แล้วก็ชาวบ้านก็ไปร้องเรียนพระพุทธเจ้าว่าพระทำให้ข้าวนาในของเขาเกิดความเสียหายนะครับ อันนั้นก็เป็นเหตุอันหนึ่งทำให้ภิกษุ พระพุทธเจ้าก็เลยให้ ให้ให้พระภิกษุนั้น ในช่วงหน้าฝนนะครับ ให้จำพรรษาอยู่วัดใดวัดหนึ่งสามเดือนก่อนเพื่อให้ชาวนาเขาได้ทำนาให้เสร็จก่อนแล้วก็ให้เก็บเกี่ยว นาข้าวในนาให้เสร็จก่อน พระเราจะได้ไม่ต้องไปเบียดเบียนชาวบ้านเขานะครับอันนี้คือพระพุทธเจ้านี่มีความเมตตาสูงมากนะครับแล้วก็ท่านเข้าใจ หลักการวิธีการต่างๆแล้วก็อะไรที่พระสงฆ์เราทำแล้วเกิดความเสียหายหรือไปเบียดเบียนชาวบ้านเนี่ยพระพุทธเจ้านี่จะห้ามเลยเด็ดขาดเลยนะ อะไรที่มันทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนอะไรที่ชาวบ้านก็ไม่สบายใจ ชาวบ้านเขาเดือดร้อนการทำมาหากินอะไรต่างพระพุทธเจ้านี่ก็จะไม่ไม่ให้พระภิกษุเราไปเบียดเบียนชาวบ้านนะครับ สุดท้ายท่านก็ นะครับ จำพรรษาอยู่ในระหว่างทางไปถึงไม่ทันก็เข้าพรรษาก่อนนะครับแล้วก็ ระหว่างการเดินทางนั้นจีวงจีวรท่านก็เลอะเทอะเปื้อนเปื้อนไปหมดขาดอะไรไปเยอะแยะมากมายนะครับ สุดท้ายก็ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้านะครับพระพุทธเจ้าก็เลยให้ให้อะไรไหมอันนี้คือที่มาของการจำพรรษาด้วยนะครับก็เลยจีวรของพระขาดแล้วอะไรแล้วไม่มีจีวรจะเปลี่ยนจะใส่พระพุทธเจ้าก็เลยได้พระบรมพุทธานุญาตสมัยก่อนพระใช้เพียงแค่ผ้าสามผืนเท่านั้นนักเรียนนะ คือหนึ่งมีอะไรครับมีสังฆติคือผ้าทาบสองก็คือมีจีวรคือผ้าห่มสามก็คือมีสบง ก็เรียกผ้านุ่งนะครับสามอย่างเท่านั้นเองนะครับพระสมัยก่อนแล้วก็มีผ้าแค่สามผืนเท่านั้นเปียกเนี่ยต้องใส่ทั้งเปียกไปอย่างนั้นนะครับคนกว่าจะแห้งเพราะไม่มีผ้าจะเปลี่ยนถ้าเปลี่ยนก็เป็นชีเปลือยเลยนะก็เปลี่ยนไม่ได้นะครับเพราะนั้นก็อันนั้นเป็นไปตามสมัยก่อนแล้วก็ผ้าก็หายากเป็นผ้าบางสกุลนะเป็นผ้าที่ไปเอามาจากป่าช้าเป็นผ้าที่ไปเอามาจากซากศพอะไรต่างๆนะครับอย่างนี้ก็ ตอนหลังมาพระพุทธเจ้าก็เลยบรมพุทธานุญาตให้พระเราสามารถที่จะมีผ้าผ้านอกเหนือจากผ้าไตรนั้นได้สำหรับพระจีวรที่ขาดไปนะครับก็เลยให้อานิสงส์กับพระที่ให้ผ้าเป็นพิเศษเพราะนั้นกฐินเนี่ยเป็นเรื่องของผ้านะครับ ผ้าไตรจริงๆแล้วไม่ต้องผ้าไตรก็ได้ทอดกฐินนะเป็นผ้าผืนใดผืนหนึ่งก็ได้นะครับอันนี้เป็นรายละเอียดเยอะนะครับ นั่นก็เรียกว่าที่พระอาจารย์ไปบอกก็คือหนึ่งจองกฐินก่อนวัดไหนเราที่จะเราไปจองก็ต้องจองเอาไว้จองแล้วต้องทอดนะครับบางวัดเคยมีข่าวเห็นไหมครับนักเรียน เอ่อไปจองไว้กับเจ้าวาดปรากฏว่าถึงเวลาเจ้าเจ้าภาพนั้นไม่มาทอดให้นะครับ ก็วัดบางวัดก็เตรียมการเตรียมงานไปอะไรบอกญาติโยมไปแล้วถึงเวลาเจ้าภาพไม่มาก็เกิดความเสียหายอ่ะไม่มาแล้วทำไงบางทีก็ไม่ได้ทอดบางทีชาวบ้านในละแวกหรือใกล้เคียงท่านที่พอรู้ก็ไปทอดแทนให้นะครับเพราะถ้าจองเมื่อไหร่ต้องไปทอดนะครับ แต่มีข้อแม้มีมีข้อพิเศษนะ ไม่กี่วันนี้ก็ทราบมาว่าบางวัดนี่มีคนจองกฐินถึง ห้าร้อยหกร้อยปีเลย ถามว่าทำไมไหมคนจองเนี่ยไม่ได้ทอดหรอกแต่ไม่รู้เกิดมาได้นั่นหรือเปล่าแต่เขามีความศรัทธา จองถึงห้าร้อยหกร้อยปีนะครับเช่นอะไรวัดปากน้ำภาษีเจริญวัดหลวงพ่อสดนะครับเขาจองกฐินกันเป็นร้อยปีนะ จองเป็นเจ้าภาพใหญ่นะแต่คนจองคงไม่ได้ทอดนะครับเพราะคงไม่อยู่กันถึงเป็นร้อยร้อยปีนะครับอันนั้นคือความศรัทธาที่มีต่อพระพุทธศาสนา ต่อไปก็คือการทอดการทอดกฐินที่พระอาจารย์บอกแล้วก็คือมีเวลาในการทอดนะครับนอกจากจองก่อนจองแล้วไปทอด ความสำคัญก็คือหนึ่งอะไรไหมครับเป็นเรื่องของการทอดเป็นเรื่องของผ้า ความสำคัญของกฐินพระอาจารย์ได้พูดหนึ่งนะครับหนึ่งจำกัดประเภททาน คือของที่ถวายแก่แก่แก่สงฆ์นั้นเป็นมติของสงฆ์พระสงฆ์จะต้องเลือกพระภิกษุรูปหนึ่งรูปใดภายในวัดนะครับเป็นผู้ที่จะต้องรับกฐินคือผ้ากฐินของโยมเนี่ย นะครับเป็นมติของสงฆ์เลยสงฆ์จะต้องลงมติกันจะไม่มีใครคัดค้านเลยเป็นมติของสงฆ์นะครับเขาเรียกว่าตอนทำพิธีอันนั้นอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับเดี๋ยวบอกสองกำจัดเวลาพระอาจารย์บอกแล้วว่ากฐินนั้นจะมีเวลาในการทอดเพียงแค่หลังจากออกพรรษาแล้วเพียงแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นนะครับสิ้นสุดคือวันลอยกระทงนะครับ กำจัดงานหมายความว่าอะไรไหมกำจัดหมายความว่าต้องกรานต้องตัดต้องเย็บต้องย้อมแล้วก็ต้องครองในวันเดียว โบราณเนี่ยต้องตัดเองเป็นผ้าขาวๆมาเลยนะแล้วก็มาตัดพระนี่เก่งสมัยก่อนจะเก่งมากเลยเก็บท่านเย็บผ้าเองทำอะไรเองหมดนะเพราะฉะนั้นเวลาบวชทำไมก็ถึงให้ให้ถวาย ได้ถวายเข็มแก่พระไปด้วยนะครับนั้นพระสมัยก่อนเนี่ยทั้งเก็บทั้งทั้งเก็บทั้งตัดทั้งเย็บทั้งย้อมทั้งอะไรทั้งหมดเลยท่านจะเก่งนะครับ ผ้าที่จะเอามาต้องเป็นผ้าที่ถูกต้องนะครับไปขโมยใครเข้ามาเป็นโน่นเป็นนี่ไม่ได้นะครับมาไม่ไม่ได้เลยนะครับมันต้องทำให้ถูกต้องทุกอย่าง แล้วก็ กำจัดอะไรผู้ผู้รับด้วยคือคือเอาพระวัดอื่นมารับผ้ากฐินนั้นก็ไม่ได้ต้องเอาพระที่อยู่จำพรรษาในวัดนั้นเท่านั้น นี่มีผู้ปกครองบางคนถามว่า มีพระอยู่รูปสองรูปเนี่ยวัดนั้นสามารถทอดกฐินได้ไหม อันนี้อาตมาบอกเลยว่าได้นะครับไม่ผิด นะครับได้ไม่ผิดนะครับไม่จำเป็นต้องจตุวรรคคือสี่รูปห้ารูปขึ้นไป นะครับพระสงฆ์สามารถที่จะรับกฐินรับผ้ากฐินนั้นได้นะครับบางคนยังบอกโอ้ทำไมมีพระแค่องค์เดียวสององค์ทำไมมาทอดกฐิน เป็นเรื่องเกี่ยวกับผ้านะครับ สามารถที่จะรับได้นะมีรายละเอียดเยอะนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือกำจัด คราวก็คือหมายความว่าไงหมายความว่าวัดวัดหนึ่งจะทอดกฐินได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะจะบอกวัดนี้ทอดแล้วมาทอดครั้งสองครั้งสามได้ไหมไม่ได้นะครับผิดละ แต่ว่าทอดผ้าป่าเนี่ยทอดได้ทั้งปีครับ ทอดได้กี่ปีปีละสิบครั้งยี่สิบครั้งก็ทอดไปได้นะถ้ามีคนไปทอดก็ไม่เป็นไรนะครับ นั้น ปีละหนึ่งครั้ง วัดละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ และก็ต้องเป็นไปตามพระบรมพุทธานุญาตนะครับ กฐินมีหลายอย่างนะครับกฐินนั่นน่ะ พระอาจารย์จะพูดถึงเรื่องกฐินต่อมาทอดกฐินแล้วนะครับก็คือต่อมาคืออปโลกกฐินหมายความว่าอปโลกกฐินคืออะไร ประการที่สามนะเมื่อกี้จองกฐินทอดกฐินอปโลกกฐินอปโลกกฐินคือเป็นพระที่พระท่านจะลงมติกันว่าจะให้เขาเรียกอปโลกนะครับว่า ผ้ากฐินทานพร้อมทั้งทั้งฟังพระอานิสังสาบริวารทั้งปวงนี้เป็นของดุดมาเรื่องในเรื่องอากาศมาท่ามกลางระหว่างสงฆ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับพระก็จะทำพิธีอปโลก ก็เป็นเป็นเป็นก็ได้เป็นประชาธิปไตยนะครับ พระพุทธเจ้าสอนเรื่องระบบประชาธิปไตยเป็นคนแรกของโลกนะครับ ประชาธิปไตยเนี่ยพระพุทธเจ้าเป็นคนสอนกับพระเราเป็นครั้ง เป็นผู้นำคนแรกของโลกด้วยนะครับเรื่องพิธีสงฆ์เนี่ยเป็นประชาธิปไตยอปโลกฐินนะครับก็สมมุติองค์ใดองค์หนึ่งเป็นผู้ที่จะรับผ้ากฐินนั้นโดยฉันทานุมัติของพระสงฆ์ทุกรูปนะครับ อุปโลกฐินเสร็จก็เป็นพิธีการการกฐินนะครับการกฐินเนี่ยเราจะกราน อันนี้เป็นพิธีสงฆ์พระจะกรานกฐินได้นั้นที่สำคัญคือต้องไปกรานกฐินในอุโบสถเท่านั้นนะครับอปโลกเนี่ยจะทำในศาลาการประเรียนจะทำตรงไหนก็ได้ของวัดนะครับไม่เป็นไร แต่ว่าวิธีการกรานกฐินต้องไปทำสังฆกรรมในอุโบสถเท่านั้นนะครับ ถามว่าวัดบางวัดไม่มีอุโบสถจะทำยังไงก็ต้องเอาผ้ากฐินนั้นไปกรานกฐินยังในอุโบสถของวัดที่ใกล้เคียงนะครับ นะที่ใกล้เคียงนะครับเพื่อทำพิธีขั้นพิธีการทางสงฆ์นั้นได้ ประการต่อมากฐินเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกันพระราชประเพณีด้วยนะครับให้พระอาจารย์พูดถึงเช่นนี้ก็เพราะว่ามีวัดอยู่หลายวัดที่เป็นวัดที่ในหลวงพระองค์ต้องเสด็จพระราชดำเนินด้วยพระองค์เองนะครับหลายๆวัดเพราะนั้นเป็นพระราชประเพณีของในหลวงของพระมหากษัตริย์ด้วยนะครับ วัดที่ ไปก็มีหลายวัดนะครับเช่นถ้าเป็นวัดใหญ่ก็เช่น จะไปเช่นวัดอรุณเนี่ยฮะวัดอรุณหรือว่าวัดโพอะไรต่างๆนะครับวัดโพคือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามวัดมหาธาตุเนี่ยพระองค์ก็จะเสด็จไปประจำบางปีก็เสด็จไปทางเรือนะครับที่เกิดประเพณีอย่างหนึ่งก็เรียกว่า ประเพณีพระยุหายาตราทางชลมารคนะครับคือการแห่พระผ้าพระกฐินไปถวายแก่วัดอรุณนะครับ ก็แห่ทางเรือนะครับก็นานๆเราจะได้เห็นสักครั้งหนึ่งนะครับไม่ใช่มีง่ายๆเป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่มากนะครับก็จะช่วงจะทำกันก็คือในช่วงของกลางเดือน กลางเดือนสิบเอ็ดถึงกลางเดือนสิบสองนะครับวัดที่พระองค์เสด็จไปก็เช่นเป็นวัดพระเชตุพนวัดมหาธาตุวัดสุทัศน์วัดบวรวัดเบญจมบพิตรวัดราชบพิตร อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็ หลายๆวัดนะครับต่างจังหวัดก็มีเช่นวัด สุวรรณดารารามจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัดพระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมแล้วก็วัดนิเวศธรรมประวัติจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่อำเภอบางปะอินเป็นต้นนะครับก็จะมีพิธีการ ที่พระองค์จะต้องเสด็จไปนะครับอีกส่วนหนึ่ง กฐินมีหลายอย่างนะครับเป็นกฐินกฐินเอาง่ายๆนะครับเราเอาแก้กฐินที่จริงแล้วมีอยู่สี่ประเภทนะครับนักเรียนนะคือหนึ่งเป็นกฐินต้น กฐินต้นเนี่ยเราเคยได้ยินถ้าเราศึกษาประวัติศาสตร์ก็เป็นกฐินที่ไม่ใช่เป็นพระอารามหลวงแต่ในหลวงเสด็จประพาสต้นก็คือสมัยก่อนนะ กฐินต้นคืออย่างเสด็จพ่อรอห้าท่านเสด็จไปที่ไหนก็แล้วแต่แล้วก็ในระหว่างการเดินทางบางทีก็ไปเจอวัดก็ไปถามว่าวัดนั้นมีคนทอดกฐินหรือยังถ้าบอกว่ายังพระองค์ก็ทอดเลยนะครับไม่มีพิธีการแจ้งการอะไรล่วงหน้าเลยนะครับเป็นกฐินต้น เขาเรียกว่าที่เราเคยได้ยินคำว่าเสด็จประพาสต้นนะครับไปไปดูข้อรายละเอียดเรื่องการเสด็จประพาสต้นนี้นะครับ กฐินพระราชทาน ในหลวงพระราชทานในวัดต่างๆโดยให้นอกจากพระองค์รับเป็น องค์พระราชทานกฐินพระกฐินแล้วก็ให้พุทธศาสนิกชนหรือองค์กรห้างร้านบริษัทกระทรวงทบวงกรมต่างๆจองเป็นเจ้าภาพในการนำพระกฐินพระราชทานของพระองค์นั้นไปทอดในวัดต่างๆทั่วประเทศนะครับที่เป็นวัดหลวงวัดหลวงจะต้องเป็นกฐินทั่วไปไม่ได้นะครับจะต้องเป็นกฐินพระราชพระราชทานนะครับ กฐินราษฎร์นะครับ กฐินราษฎร์ก็กฐินทั่วๆไปนี่แหละนะครับใครจอง ไว้นะครับก็ไปทอดคือประชาชนทั่วๆไปแล้วก็กฐินสามัคคีเราก็จะได้ยินกันบ่อยนะครับเรื่องการทอดกฐินเราจะใช้บ่อยมากเลยวัดราษฎร์ทั่วๆไปของชาวบ้านทั่วไปนะครับว่า ขอเชิญร่วมทอดกฐินสามัคคีแล้วก็จะมีใครที่มาเป็นต้นกฐินก็เป็นเจ้าภาพหลักสักหนึ่งท่านสองท่านสิบท่านอะไรก็ได้หมดเลยนะครับไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็คือการ การได้ ทีนี้ถ้าเราทอดกฐินแล้วนักเรียนครับก็คือเราจะต้องได้รับอานิสงส์กฐินใช่ไหมครับอานิสงส์กฐินนั้นได้ทั้งโยมได้ทั้งพระด้วยนะครับพระก็ได้อานิสงส์กฐินนะ เช่นพระได้บอกว่าโอ้ไปไหนไม่ต้องบอกลาเจ้าอาวาสบอกลาอะไรไปได้ถึง เขาจะมีระเบียบนะครับนะครับ เก็บอาหารได้อะไรได้นะครับฉันอาหารร่วมกันได้อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับ อันนั้นมีรายละเอียดเยอะนะครับแล้วก็อานิสงส์กฐินของคนทั่วๆไปเมื่อทำพิธีการทอดกฐินแล้วนะครับก็จะได้หนึ่งอะไรมีความมั่งคั่ง ในทรัพย์สิน ในหน้าที่การงานนะครับอันอานิสงส์สองก็คือ จิตใจเราแช่มชื่นสะดวกสบายนะครับ ดีใจนะครับใครที่ได้อานิสงส์บางคนนี่ขนาดเจ็บป่วยยังไงก็แล้วแต่นะครับปีหนึ่งต้อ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 งทอดกฐินในวัดในวัดหนึ่งให้ได้นะครับ คนเฒ่าคนแก่ไปดูครับต้องเขาสำคัญมากนะกฐินเนี่ยต้องรีบทำรีบทอดเลยนะ ต้องต้องไปทำทำมากทำน้อยก็แล้วแต่นะครับแล้วก็มีจิตใจที่ตั้งมั่นในสมาธิ มีบุญในภพหน้าชาติหน้าด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญมีรูปงามนะใครทำบุญกฐินบ่อยเนี่ยโอ้มีรูปงามเห็นคนไปงานบุญกฐินนี่แต่งตัวงดงามเรียบร้อยสวยงามมากเลยนะครับแต่งชุดไทยบ้างชุดอะไรเป็นนางรำเป็นอะไรแห่กฐินโอ้สนุกสนานมากงานบุญกฐินเนี่ยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมีชื่อเสียงนะครับกระจรไปทั่วในเรื่องของคนเจ้าภาพนั้นมีบุญกุศลไปผ่านไปตรงไหนใครก็ยกมือไหว้ ยกมือท่วมหัวอนุโมทนาบุญกับโยมที่เป็นเจ้าภาพมีจิตศรัทธาในพระพุทธศาสนา ไอ้เรื่องจริงแล้วกฐินเนี่ยเป็นเรื่องของผ้านะครับนักเรียนเป็นเรื่องของผ้าเท่านั้นเองแต่ปัจจุบันนั้นก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับ การนำจตุปัจจัยส่วนหนึ่งที่เป็นบริเขาเรียกบริวารกฐินนะ ไปให้กับวัดบำรุงวัดเป็นค่าน้ำเป็นค่าไฟเป็นค่าวัสดุก่อสร้างสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างศาลาการประเรียนสร้างพระเจดีย์ทำห้องน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับอันนั้นเป็นบริวารกฐินเป็นนอกเรื่องของกฐินแต่ก็เป็นส่วนหนึ่งของกฐินนะครับอันนั้นเราก็ตามกำลังศรัทธานะครับเราจะทำมากทำน้อยก็แล้วแต่ล้วนแต่เป็นบุญเป็นกุศลทั้งสิ้นมีน้อยก็ทำน้อยนะครับ อย่าไปทำตามอย่างที่คนอื่นเขาทำกันทำบุญก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับเก็บเล็กเก็บน้อยเหมือนน้ำที่มันหยดใส่ตุ่มในแต่ละวันละวัน คุณงามความดีเราก็เช่นเดียวกันนะครับไม่นานน้ำมันก็เต็มตุ่มความดีก็เช่นเดียวกันนะครับ ไม่นานความดีก็บุญ บุญกันก็เกิดเป็นวาสนาวาสนาก็จะเกิดเป็นบารมีกับตัวของเราเองเพราะฉะนั้นวันนี้พระอาจารย์ก็ได้พูดเรื่องกฐินนะครับเอาพอคร่าวๆนะครับนักเรียนจะมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะแยะมากมายเลย ก็ขอให้การบุญกฐินในครั้งนี้ที่ผ่านมาก็ดีเคยเคยทำแล้วอนุโมทนาสาธุนะครับ แล้วก็จะต้องปีต่อๆต่อไปกันอีกนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอจบแล้วก็ให้ทุกท่านทุกคนนักเรียนนะครับ มีความสุขความเจริญนะ นะครับให้มีความสุขความเจริญแล้วก็ตั้งใจเรียนนะครับจะเรียนที่บ้านเรียนที่โรงเรียนเรียนที่ไหนก็ขอให้มีความตั้งใจในการเรียนแล้วก็ทบทวน อันไหนที่พระอาจารย์สอนแล้วไม่เข้าใจก็ไปค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับใน Google ในในเอกสารในหนังสืออะไรต่างๆ ที่ผ่านมานะครับเป็นการเพิ่มพูนพอกพูนวิชาความรู้เราเป็นชาวพุทธเราต้องรู้นะครับ อย่าไปบอกว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่ได้ ต้องรู้ว่าอะไรมันรู้รู้บ้างนะครับให้พอรู้บ้าง จะรู้น้อยรู้มากรู้ลึกรู้อะไรก็แล้วแต่ให้รู้บ้างนะครับว่ามันคืออะไรเพราะนั้นก็วันนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ ให้นักเรียนทุกคนโชคดีนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าได้พบกันใหม่ครับก็ เจริญพร